สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้นะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ และช่อง YouTube เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับ พามาชมที่ดินถูกนะครับ หนึ่งแปลงนะครับ ตามความเรียกร้องนะครับ ที่แจ้งทางลูกค้าไว้เมื่อเช้านี้นะครับ ในการไลฟ์สดนะครับ วันนี้นะครับทางขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ แล้วก็ YouTube เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับ มีโอกาสมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ มาโอนบ้านนะครับหนึ่งหลังให้กับทาง ลูกค้านะครับ ที่สำนักงานที่ดินชลบุรีนะครับ เลยถือโอกาสนะครับ แปลงนี้นะครับเข้ามานะครับ เมื่อคืนนี้เองนะครับ ก่อนที่เรา จะลงมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ทางท่านลูกค้านะครับฝากเรามานะครับ เราก็เลยถือโอกาสนะครับ มาถ่ายทำนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้ให้ทางลูกค้านะครับ ของขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ รับชมนะครับผม สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่นะครับ เนื้อที่นะครับ เก้าสิบ ตารางวานะครับ ติดถนนสาธารณสาธารณประโยชน์เส้นนี้เลยนะครับ อยู่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับผม ก็แปลงที่ดินนะครับ ถมแล้วนะครับ มีน้ำมีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลยนะครับผม แล้วก็รูปแปลงนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากๆนะครับ แปลงสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ล้อมรั้วลวดหนามแล้วนะครับ ก็รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แนวรั้วก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ แปลงที่ดินถมแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าทางเจ้าของที่นะครับ ยังไม่ได้มาอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เคลียร์ริ่งแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเห็นหญ้ารกนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็โทรสอบถามเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังแปลงที่ดินสักนิดนึงนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ก็นี่ครับเพื่อนบ้านนะครับ หลายหลังเลยอยู่ใกล้เรานะครับผม ไม่เปลี่ยวนะครับ ไม่เปลี่ยว และที่สำคัญนะครับใกล้ถนนสามสามหนึ่งนะครับ ใกล้ถนนสามสามหนึ่งด้วยนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาจากปตทสามสามหนึ่งนะครับผม จากหน้าสามหนึ่งนิดเดียวเองนะครับ ก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับผม สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับ อำเภอบางละมุง จังหวัดนครราชสีมา เอ้ย จังหวัด <laughs> โทษทีนะครับ พอดีเราเพิ่งลงมาจากนครราชสีมา ติดนครราชสีมาหน่อยนึงนะครับ ออยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับทางขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ วิ่งมาจากนครราชสีมานะครับ มาโอนที่ดินนะครับ โอนบ้านพร้อมที่ดินให้ลูกค้านะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะครับ แปลงนี้เลยนะครับผม สวยงามมากแล้วก็จุดเด่นของแปลงนี้นะครับใกล้ถนนสามสามหนึ่งนะครับผม ไม่ถึงนะครับสามโลนะครับประมาณสองโลนะครับผมแล้วก็ ราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ ราคานะครับไม่ถึงล้านนะครับเก้าสิบตารางวาราคาไม่ถึงล้านนะครับอาอยู่ใกล้ถนนสามสามหนึ่งด้วยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามขอพิกัดขอระวางแปลงมาได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปรับชมได้ที่ ช่อง YouTube นะครับ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับเราถ่ายทำนะครับตั้งแต่ ถนนใหญ่นะครับ เข้ามาจนถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับลูกค้าจะได้เห็นนะครับบรรยากาศรอบข้างแปลงที่ดินนะครับว่า ก่อนถึงแปลงที่ดินเนี่ย มี สิ่งปลูกสร้างมีอะไรบ้างนะครับก่อนถึงแปลงที่ดินนะครับ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ติดถนนสามประโยชน์ใกล้ถนนสามสามหนึ่งนะครับหลังแปลงนะครับหลังแปลงเดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะครับ หลังแปลงที่ดินนะครับก็ติดกับนี่บ่อน้ำนะครับบ่อน้ำขนาดใหญ่ก็เป็นลำธารนะครับวิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครชอบลำธารนะครับวิวสวยแบบนี้ก็แปลงนี้นะครับราคาไม่ถึงล้านนะครับหลังแปลงก็มีนี่บ่อน้ำอย่างนี้เลย วิวหลักล้านมากนะครับใครชอบบรรยากาศนะครับใกล้เมืองนะครับ เงียบสงบนะครับทำเลดีนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวมีน้ำมีไฟเรียบร้อยแล้วนะครับถมแล้วด้วยนะครับผม ก็ มารับ ข้อมูลกันได้นะครับหรือโทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับเดี๋ยวพาไปชมหน้าแปลงที่ดินสักนิดหนึ่งนะครับนี่เดินมาชมหลังแปลงก่อนยังไม่ได้พาไปชมหน้าแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมหน้าแปลงที่ดินก่อนนะครับ สำหรับตรงที่ผมเดินมานี่ก็คือแปลงดินของอ่าแปลงที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับ ก็คืออยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเนี่ยครับทางด้านนี้นะครับผม แหมถ้าเคลียร์ริ่งสักหน่อยนี่สวยเลยนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับเดี๋ยวเรื่องราคาเนี่ยผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ กดดูได้เลยนะครับกดพิกัดดูได้เลยนะครับผม สำหรับพิกัดนะครับที่นำทางมาเนี่ย จี พี เอส จะนำทางมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็จะมาเข้าทางข้างหลัง ข้างหลังที่ดินแปลงนี้ก็คือเส้นทางนี้นะครับแต่ว่า มีอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ใกล้กว่าคือเส้นทางนี้นะครับที่เราเข้ามาเนี่ยลูกค้าสามารถเลื่อนดูคลิปที่ช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ได้เลยนะครับผม ก็ดู ทางเข้ามาได้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับแปลงนี้เลย เนื้อที่เก้าสิบตารางวานะครับตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุงจังหวัดนครจังหวัดชลบุรีจะติดนครราชสีมาอยู่เรื่อยนะครับพอเพิ่งเพิ่งลงมาจากนครราชสีมานะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านนะครับหลายหลังเลยนะครับอยู่ อยู่ใกล้เรานะครับนี่เป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชนเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวแน่นอนนะครับผม สำหรับแปลงหน้าแปลงก็ปลูกเป็นสวนกล้วยนะครับแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ สวนข้างนี้ก็เป็นสวนมันนะครับมันสำปะหลังนะครับติดกับแปลงที่ดินเราตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือหน้าแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้คือหน้าแปลงที่ดินนะครับเนื้อที่นะครับทวนอีกครั้งนะครับเนื้อที่นะครับเก้าสิบตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชลบุรีเลยนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ คุณแหม่มครับจะให้ข้อมูลนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับอย่างถูกต้องนะครับ และก็อย่าง ลูกค้านะครับขอรายละเอียดมานะครับก็จะส่งให้โดยรวดเร็วเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากชมคลิปการเดินทางนะครับก็ไปดูได้ที่ช่องนะครับ YouTube ของเรานะครับที่ช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับ ก็เราถ่ายทำนะครับไลฟ์สดนะครับการเดินทางจากถนนใหญ่นะครับอาจจะมีหลงบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็มาถึงแปลงที่ดินนะครับฝากลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปเต็มนะครับคลิปสมบูรณ์นะครับ ลูกค้าสามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเมื่อ ประมวลผลข้อมูลเรียบร้อยแล้วผมจะลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งแต่ถนนนะครับสามสามหนึ่งจนถึงแปลงที่ดินนะครับ นี่ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ชมนะครับบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ มีน้องหมามาด้วยนะครับเจ้าถิ่นนะครับเราต้องระวังนิดนึงตัวใหญ่มาก <laughs> นี่ครับใครชอบแปลงที่ดินนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับใกล้ถนนสามสามหนึ่งนะครับเงียบสงบนะครับเดินทางสะดวกสบายติดถนนสาธารณประโยชน์เส้นนี้เลยนะครับ ก็โทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี เรามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ อันนี้คุณแหม่มนะครับ ไปดูแปลงที่ดินมานะครับผม อันนี้ก็รถของเพื่อนบ้านนะครับผม คุยกับเพื่อนบ้านแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็โทรสอบถามเรามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่ดินแปลงสวยนะครับเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะครับใกล้ถนนสามสามหนึ่งนะครับอยู่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับก็ติดต่อสอบถามเรามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ